กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru นะครับแล้ว เราก็อยู่กับรูบิกดาบพิฆาตอสูรนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ยากครับเล่นแบบ 3x3x3 เลย นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตไปสลับก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ก็สลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเล่นนะครับเรามาดูก่อนว่าเสื้อคลุม ของใครตรงข้ามกับของใครนะครับทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดอยู่6หน้านะครับ6คน คนแรกนะครับก็จะเป็น ทันจิโร่นะครับ นี่นะครับตรงข้ามกับกิยู นะครับ แล้วก็ ชิโนบุเสาหลักแมลงนะครับตรงข้ามกับ เนซึโกะนะครับแล้วก็สุดท้าย เสาหลักเพลิงเคียวจูโร่นะครับตรงข้ามกับเซนอิตสึ สำหรับผมนะครับผมจะวิธีการเล่นผมจะให้เสาหลักเพลิงนะครับเคียวจูโร่นี่เป็นสีขาว แล้วก็จะให้ ของเซนอิตสึเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเราก่อนอื่นเรามาเล่นโดยการทำ คอร์สเหลืองนะครับตรงนี้ให้เป็นสีขาวทำคอร์สก่อนนะครับเดี๋ยว สำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วก็จะง่ายนะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ตรงนี้ อาจจะ ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมเล่นผ่านโทรศัพท์นะครับ ผมมองมุมมองจากโทรศัพท์ โอเค แล้วเราก็จะได้คอร์สแล้วครับนี่คือคอร์ส นะครับเราก็จะมาเอามันลงมาทีนี้ การลงมานะครับเราก่อนอื่นเราต้องทำให้ตรงนี้เป็นลายเดียวกันก่อน อย่างทันจิโร่นี่ถูกแล้วสังเกตเป็นลายหมักฮอตถูกต้อง นะครับ ชิโนบุก็ถูกแล้ว กิยูก็ถูกแล้วนะครับ แต่ของ เนซึโกะไม่ถูกถ้าไม่ถูกนะครับเราก็ปรับให้มันถูก โดยการเอามาด้านขวานะครับหมุน2ครั้งลง นะครับแล้วก็เอามันมาด้านหน้าเรา แล้วก็ปรับตัวนี้ถูกครับ ดูนะ ไม่ใช่ครับ โอเคครับนี่ถูกแล้ว ก็ขึ้น โอเคเมื่อถูกหมดแล้ว นะครับ เราก็จะเอาลงมาสืบ เดี๋ยวนะยังไม่เอาลงยังไม่ลง เอาทันจิโร่ไว้ด้านขวาแล้วก็เอานี่เอาของเสาหลักเพลิงเคียวจิโร่นะครับเคียวจิโร่เรามาด้านนี้ นี่หันเพลิงมาทางด้าน ของทันจิโร่นะครับถ้าไม่ทำงี้ ได้เล่นใหม่แน่เห็นไหมครับตรงกันแล้วแล้วก็เล่น ธรรมดาแล้วที เสร็จแล้วเมื่อเราได้คอร์สด้านล่างแล้วเราก็จะมาใส่ มุมล่างนะครับเอาเป็น หาสีขาวก่อน ไม่มีเด้อ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เป็นลายเสื้อของกียูหากียูครับกียูครับ ตรงนี้เป็นลายเสื้อกียูเหมือนกันก็เอาลง ตรงนี้ สีแดงกัน ตรงนี้ลายเสื้อของเนซึโกะเอาลง และสุดท้าย ตรงนี้ครับเป็นลายเสื้อของชิโนบุเอาลงสังเกตนะครับมันจะถูก โอเคนะ เสร็จแล้วเราจะมาทำชั้นขอบนะครับทำขอบชั้น2ก็เราจะไม่สนใจเสื้อของเซนอิตสึนะครับอันนี้ไม่มีของเซนอิตสึมีของ ทันจิโร่กับ เนซึโกะเราจะเอาไปใส่ด้านเนซึโกะ คือด้านนี้ นะครับแล้วก็ใส่ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็ไม่มีเสื้อของ เซนอิตสึเราก็แต่มีเสื้อของชิโนบุ เราจะเอาชิโนบุไปใส่ กิยู อยู่ด้านนี้ก็ โอเค ต่อไปนี่มีเสื้อของเซนอิสึไม่สนนี่ก็ไม่สน นี่ก็ไม่สนตัวนี้ เป็นเสื้อของทันจิโร่นะครับไปหาของชิโนบุชิโนบุอยู่ด้านนี้ เอามือขวาหมุน ต่อไปตรงนี้ครับ กิยูไปหาเนซึโกะ โอเคเราจะได้2ชั้นสังเกตนะครับ โอเค ปึ๊บ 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 โอเคนะต่อไปเราจะมาทำให้มันเป็น กากบาทนะครับนี่เราจะดูเสื้อของเซนอิสึเป็นหลักนะครับ ดูนะ โอเคเป็นรูปปลา พอปลาเสร็จปุ๊บเราก็จะทำเสื้อของเซนอิสึให้เต็มนะครับทำสูตรปลา เต็มแล้ว เราก็จะนี่นะ เราทำดูหน้าที่เสร็จครับตอนนี้ที่ด้านข้างที่เสร็จก็จะเป็นเสื้อของเนซึโกะนะครับเราก็จะเอาเนซึโกะไว้ด้านขวา ผมขอ พูดให้น้อยลงแล้วกันเพราะเดี๋ยวงง โอเค ตอนนี้ดูนะครับ ก็ทำสูตรจบครับมันก็ยังไม่มีอันไหนเสร็จนะครับเดี๋ยวผมขอ ทำอันนึงให้เสร็จก่อนผมจะทำเสื้อกิยูให้เสร็จนะครับ โอเคนี่กิยูเสร็จ พอกิยูเสร็จปุ๊บเราก็กิยูตรงข้ามกับทันจิโร่เราต้องหมุนด้านทันจิโร่ซึ่งชิ้นส่วนของทันจิโร่อยู่ด้านซ้ายสูตรจบเราจะใช้สูตรด้านซ้าย นะครับอันนี้มันเป็นเสื้อของชิโนบุเราจะทำสูตรจบของ ทันจิโร่นะครับ โอเคนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูว่าความถูกต้อง เคียจูโร่ถูกนะครับ เริ่มจากกิยู กิยูถูกต้องครับกิยูถูกต้องหมดเลยนะ ชิโนบุก็ถูกครับ ทันจิโร่ก็ถูกครับ น้องสาวครับเนซึโกะก็ถูกเดี๋ยวเรามาดูของ เซนอิตสึก็ถูก ถ้าถูกหมดก็ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาแต่มันมีปัญหา อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวดูนะ ในกรณีที่มันไม่ถูกเดี๋ยวขอทำของใครที่เห็นชัดหน่อย เอาเส้นนี้แล้วกัน ผมจะสลับนะครับสลับตัวนี้กับตัวบนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แล้วครับพอเราเล่นไปเราก็จะเจอปัญหาตรงนี้ครับดูนะ เคจูโร่ถูกนะครับ เนซึโกะก็ถูก เสร็จเรียบร้อย ทันจิโร่ก็ถูกครับแต่มาดูของชิโนบุสังเกตเส้นนะครับเส้นมันไม่ต่อกัน นะครับเส้นมันไม่ต่อกัน เราก็ต้องสลับ หัวท้ายวิธีการสลับมีอยู่2วิธีง่ายสุดคือแกะ แล้วก็ติด แต่ผมปึ๊บโอ้ยแกะยากครับ แน่วิธีแรกแกะครับ แปะใหม่ครับ ง่ายๆครับ นี่เรียบร้อย <laughs> แต่วิธีนี้ไม่แนะนำนะครับวิธีนี้ไม่แนะนำ เดี๋ยวมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วครับมาดูอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้สังเกตนะครับมันไม่เสร็จเหมือนกันวิธีนี้ก็คือให้หมุนแกนกลางนะครับหมุนแกนกลางขึ้น แล้วก็หมุนบน2ทีครับ แล้วก็หมุนแกนกลางลง หมุนบน2ที หมุนแกนกลางขึ้น หมุนบน2ที ลงครับ2ทีสลับไปเรื่อยๆครับขึ้น2แล้วก็ลงครับแล้วก็2จนกว่ามันจะเสร็จครับสังเกตเสร็จแล้ว แล้วครับ เสร็จ ทีนี้เรามาดูถ้ามันเสร็จแล้วมันก็มีอีกกรณีหนึ่งที่ เคียวจิโร่ถูก ทันจิโร่ถูก ชิโนบุถูกกิยูถูกแล้วก็เนซึโกะถูกแต่ นี่ครับสังเกตไหม ของเซนอิตสึไม่ถูกนะครับนี่ที่ถูกเป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวนี้สลับให้มันถูกให้นะครับทำสูตรปลา3รอบนะครับทำสูตรปลารอบที่1มันจะกลายเป็นปลาครับ โอเคนะครับนี่หัวปลาครับ แล้วก็หัวปลามาด้านนี้ รอบที่2ทำจนกว่ามันจะเต็มครับ แล้วก็รอบที่3เอาหัวปลามาตรงนี้ ใช้ได้กับรูบิกที่มันเป็นมีรูปเฉพาะนะครับหลายๆลูกเลย นะครับวิธีการเปลี่ยนตัวนี้ กับเปลี่ยนตัวนี้ นะครับสำหรับ รูบิกดาบพิฆาตอสูรที่ผมมาเล่นให้ดูก็คืออาจจะ ถือว่าพูดเร็วเล่นเร็วก็ผมคิดว่าถ้าคนจะซื้อรูบิกแบบนี้ก็คือต้องเล่นเป็นแล้วนะครับคนเล่นไม่เป็นก็ไปหัดเล่นแบบพื้นฐานไปดูคลิป การสอน 3x3x3 จากที่ผมสอนหรือคนอื่นสอนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมา หัดเล่นนะครับสำหรับรูบิกดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ตอนนี้ Lazada หมดแล้วครับผมเหมามาหมด7ลูกแล้ว ลูกนี้ ราคา170 บาท นะครับเดี๋ยวรอเขา ลงสินค้าขายล็อตใหม่แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องด้วยแล้วผมจะได้มีกำลังใจไปหา รูบิกแบบอื่นๆมาเล่นให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย